วางเครื่องเมด กับเวสป้าคันนี้ครับเดี๋ยวจะมาวันนี้จะมาต่อกับเจ้าเวสป้าสร้างเองคันนี้นะครับนี่เลย ก็ที่เคยแจ้งไปว่าจะทำเป็นเครื่องสองจังหวะเหมือนเดิมนะจากเดิมที่เป็นเครื่องเมดแล้วก็เอาเครื่องเมดออก ทำเป็นไฟฟ้าฮะเป็นไฟฟ้าแล้วก็เครื่องสูบน้ำนะ แล้วก็จะมาจบที่เครื่องเมด เมดรอบนี้จะเป็นทำเป็นออโต้นะครับ ออโต้ด้วยขี่ง่ายไม่ยุ่งยากระบบไม่ซับซ้อนนะไม่ต้องมีเกียร์ไม่ต้องทำระบบเกียร์ครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่เลย เวสป้า โครงสร้างทำไม่นานแล้วครับสนิม คึกหมดแล้ว นี่เลย หลายเครื่องจัดหลายแนวคันนี้ ตอนนี้ครับเครื่องกำลังผ่าอยู่นะครับ ใช้เป็นเครื่องเมดยามาฮ่าเมด เมดตองหนึ่ง เมดตองหนึ่งคัดมือ เดี๋ยว ตัดระบบคัดทิ้งไม่ใช้ออโต้เท่านั้นเนี่ยเมดตองหนึ่ง เมดตองหนึ่งคัดมือแต่เดี๋ยวเราจะตัดระบบคัด ระบบเกียร์ออก นี่เลย ก็เดี๋ยวมาดูตอนรื้อเสร็จแล้วแล้วก็มาดูกันว่าจะผ่าส่วนไหนกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวค่อย รื้อกันไปก่อน
ลกมาก
นี่ครับหลังจากที่เรา
เพราะ มีผู้หญิงคนนึงค่ะ
รื้อหมดแล้วนะ
จากลิฟต์
รื้อหมดแล้วเราก็ไปยิงทรายทำความสะอาดครับ
ก็หันไปดูผู้หญิงคนนี้ค่ะ
นี่ เอาจั๊ว
เห็นเป็นผู้หญิงค่ะเดินออกจากลิฟต์เดินนำหน้าเขาไป
ยิงทราย
ผู้หญิง
แล้วก็เดี๋ยวทีนี้จะมาทำการผ่าจะผ่าเอาแต่ห้องนี้
อยู่หน้า คนนั้นก็เปิด
ห้องนี้ห้องข้อเหวี่ยงเนี่ย
ห้องค่ะ แต่
นะห้องข้อเหวี่ยงนี้นะอย่างเดียว
ไม่ใช่ของเรา
ห้องเกียร์นี่คือเราจะตัดทิ้งแล้ว
เตียงใช่
เราจะใช้แค่หัวเครื่องอย่างเดียวหัวบนนะ
ใช่ ตู้แต่ของ
กับหูล่างที่เราจะใช้
ต่างไม่ใช่ของเรา
แล้วก็ฝั่งนี้ไดสตาร์ทเราก็ยังจะใช้อยู่นะครับ
เดา
นี่ไดสตาร์ทกับหูเครื่องใช้
ว่า มันคือห้องฉันแต่ของในนี้มันไม่ใช่ของเรา
เดี๋ยวจะมาตัด วาดก่อน
กำลังทำการใส่กิ๊บ ล็อกลูกสูบนะครับ โอเคเรียบร้อย เอาน้ำมันเพิ่มไหมเบ๊
เอา ไม่มีความสุขสะอาด
นี่นะฮะน้ำมันที่ใช้สโลม
โอ้
ไอซิก โชว์ดิฮะลูกเล่นไหม
แฟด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 
เฮ้ย
ใจร้อนจัง มือดิ หายแรงเกินหนูขาด
เปิดได้แล้ว
มันไม่คลาสสิก สตาร์ทมือสตาร์ทมือ <laughs> ต้องเช็ค ลวงไหนเปล่า นี่เลยครับตอนนี้เราประกอบเครื่องเสร็จแล้วนะครับ หนักเหมือนกัน แล้วก็ระบบไฟผมก็จะใช้กล่องไฟมีโอ ชุดไฟของมีโอทุกอย่างเลยนะ แล้วก็เป็น คอย ก็คือจริงๆอะผมไม่มีระบบไฟของเดิมไม่มีอะไรแล้ว มีแค่เครื่องตัวเดียว แม้แต่ฝาครอบจานไฟก็ไม่มี ผมก็เลยต้องไปหาฝาครอบจานไฟมานะทีแรกกะจะแบบว่า ปั่นด้วยคอยตัวเดียวใช่ไหมครับ แต่อันนั้นคือมันแปลงเยอะไงแล้วกลัวไม่เสถียรกลัวไม่แรงกลัวไม่จี๊ด ก็เลยผ่านกล่องไฟดีกว่าแน่นอนกว่าชัวร์แล้วก็สตาร์ทกุญแจนะ สตาร์ทมือ จะสตาร์ท แล้วก็ แดน นี่ ท่อไบค์ไม่ต้องตีให้เสียเวลาละ เป็นท่อเวสป้าเลยนะครับท่อเวสป้าแท้ๆเลยแต่ของปีอะไรรุ่นไหนไม่รู้นะผมแค่เห็นทรงแล้วชอบไง ก็เลยจัด มันจะอยู่ประมาณนี้ นี่ เอาเครื่องวางก่อนเดี๋ยวใส่เครื่องก่อน โอเคประมาณนี้ ไล่นี่ท่ออยู่ประมาณนี้ แฮ่ นะ แปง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  เฮ้ดูดีอ่ะ <laughs> แจ๋วเลยอ่ะ นี่ ดูดีครับเหมือนเวสป้าไหมเหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือน
เวสป้าเครื่องเมด <laughs> แปลก เวสป้าเครื่องเมดเมดออโต้ งงนะดิ เฮ้มันออโต้ยังไงวะนี่ตัดหัวไปแล้ว โอเคก็เดี๋ยวมาทำหูแท่นเครื่องก่อนหูแท่นเครื่อง แล้วก็ไม่รู้ว่าท่อไอเสียจะต้องถูกแก้อะไรหรือเปล่านะ แต่ไม่น่าหรอก ก็น่าจะสวมปั๊บเลยคิดว่านะผมจะทำให้มันแบบพอดีพอดีเลยก็เดี๋ยวชุดสเตอร์ครับจะทำเป็น jackshaft นะครับ2ชั้นก็คือจะโยงสเตอร์2ชั้นเป็นจะเน้นรอบต้นไง แบบว่าแป้ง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 แป๊ดแป้ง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 แวดอยู่อย่างเงี้ยนะบิดแวดบิดแวดอ่ะ ก็เดี๋ยว ติดตั้งก่อน บอกเลยว่าคันนี้จะเน้นโครงสร้าง เดี๋ยวไปงานใช่ไหมก็ไปทั้งสนิมสนิมนี่แหละไปทั้งอย่างนี้เลยเพียวๆเลย ให้รู้ว่าแบบนี่เลยงานดิบแท้ๆ โอเคเดี๋ยวทำหูเครื่องก่อนก็เนี่ยวางหูเครื่องอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนี่เลย ท่านเครื่องล่าง ก็เดี๋ยวจะมาใส่ท่อแล้วนะครับนี่อันนี้ผมก็ไปกลึงคอท่อมา เพราะว่ามันจะสวมอย่างนี้ไงมันสวมปั๊บอย่างนี้เลยนี่ เห็นไหม แล้วเดี๋ยวผมก็จะมาติดตั้งก่อน นี่ ประมาณนี้ นะแล้วก็เดี๋ยวท่อสวมเดี๋ยวมายึดกันนี้ให้แน่นก่อน ต้องเอานี้ให้แน่นก่อนครับ นี่ครับตอนนี้ก็ใส่ท่อแล้วนะท่อก็จะประมาณนี้ แล้วก็คาบูแดดเลยดีกว่าปักแต่ยาวๆนี่ ท่อใส่แล้วประมาณนี้ไม่ติดพื้นก็คือท่อมาบังคับด้วยแหละ เรามาดัดแปลงใส่เวสป้าสร้างเองไง มันก็เลย ไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่ลองเทสฟังเครื่องแล้วนะครับ ลืมถ่ายไปอย่างหนึ่งคลัตช์ นี่ครับใช้คลัตช์แรงเหวี่ยง ทีแรกจะใช้คลัตช์เดิม ใช่ไหม นี่แต่ก็พอใส่คลัตช์เดิมแล้วมันใส่สเตอร์เล็กไม่ได้ไง มันเล็กสุด13 14ฟันเลยผมว่ามันก็ยังเล็กไม่พอครับก็เลยใช้คลัตช์แรงเหวี่ยงแบบนี้ มันอยู่ประมาณ10ฟัน นี่ โซ่420โอเค แล้วลองติดเครื่องฟังเสียงหน่อย อันนี้จุดที่ผมจะทำต่อก็จะเป็น จุดโยงสเตอร์นะครับ นี่ เลย มันจะอยู่ตรงนี้ เพราะว่าโซ่เนี่ยมันขับขวาใช่ไหมครับเราก็ต้องมาทำจุดโยงสเตอร์ให้มันออกซ้าย นี่ เดี๋ยวมาปั่นโซ่เข้านี่ชั้นหนึ่งตรงนี้ผมจะใช้สเตอร์ใหญ่ก็คือจะทดในตัวด้วยครับ แล้วเราค่อยมาไล่สเตอร์หลังให้ใหญ่เพิ่มเอานะเพราะว่าไม่อยาก ใส่ใหญ่ตรงนี้ทีเดียวไงมันหาสเตอร์ยากแล้วมันไม่สวย ก็เลยมาโยงเป็น2ชั้นดีกว่าเราสามารถเล่นสเตอร์ได้เยอะ นี่จะอยู่ตรงนี้ นี่เลยเดี๋ยวมาทำการเชื่อมหูนี่ครับหูก็สไลด์ได้นะไว้ตั้งโซ่ นี่เห็นไหม นี่ครับตอนนี้ก็เดินระบบไฟเรียบร้อยมาแล้วนะเมื่อวานนี้ปั้มทำอยู่นะครับก็คือ กล่องไฟอ่ะที่ผมหาได้ทีแรกคือมีกล่องไฟมีโออยู่แล้วผมก็เลยใส่กล่องไฟมีโอใช่ไหมแล้วทีนี้มันเบิ้ลสะดุด ผมก็เลยสั่งกล่องไฟเดิมมานี่กล่องไฟเดิม มาทันพอดีเห็นไหม แล้วก็เดี๋ยว จะมาลองสตาร์ทกันดู โอเคเลย กล่อง ผมก็นึกว่ามันจะได้กันหมดไง อุตส่าห์แปลงใส่กันนะที่ไหนได้สะดุดจูนไม่ลงจบด้วยกล่องเดิม เทียมแท้ๆก็ยัง สตาร์ทได้ไม่สะดุดแจ๋วเลยแจ๋วเลยเดี๋ยว ใส่โซ่แล้วก็มาลอง test กันดูดีกว่าครับ ระบบไฟเรียบร้อยมาแล้วเดี๋ยวพวกชุดไฟน่าจะซ่อนอยู่ในนี้ข้างหน้าแบต อยู่ในนี้นะ โอเค อันนี้ก็ อันนี้ต่อโดยไม่ใส่แผ่นชาร์จด้วยนะ แผ่นชาร์จไม่ใส่ด้วย เพราะว่าระบบไฟเราไม่เอาไปทำอะไรไงแค่สตาร์ทอย่างเดียว แต่ผ่านรีเลย์สตาร์ท นี่เพราะว่าลองไม่ผ่านแล้วสตาร์ทไม่ไหว สายมันยาว ก็เลยต้องมาผ่านรีเลย์สตาร์ท จบละ ประมาณนี้ ล้อหน้า โอ้อย่างนี้คัดไม่หมดแน่ เดี๋ยวไล่สเตอร์ใหม่สเตอร์มันเล็กมาหน่อยเดี๋ยวต้องโดนสเตอร์ที่แบบย่าใหญ่ใหญ่ไว้ก่อนเลย จะได้แบบว่าปิดแอดแอดแอดนะแต่จริงๆไม่ได้แวะขนาดนั้นหรอกในความคิดคิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วแหละ มัน เดี๋ยวลองดีกว่าเอาไว้เวลาลองแล้วก็มาดูกันในคลิปดีกว่า ไปเดี๋ยววันนี้ มืดละเดี๋ยวไว้ลุยกันพรุ่งนี้ต่อไปครับ นี่เลยเช้าวันใหม่ไม่ใช่เช้าสิบ่ายแล้ว จากเมื่อวานนี้ที่ลองเมื่อคืนได้ลองเป็นสเตอร์เล็กใช่ไหมมันแบบว่าอืดๆอ๋อนะฮะ วันนี้ก็เลยจะเปลี่ยนสเตอร์ใหญ่ ใหญ่ขึ้นมาแบบว่าใหญ่เลยอะใหญ่เลยอะ เดี๋ยวมาลองดูรอบกันดีกว่าว่ามันจะแตกต่างกันแค่ไหนนะครับ
ฝั่งนี้ก็เท่าเดิมนะครับสเตอร์
เดิมเปลี่ยนแค่ฝั่งเดียว
เปลี่ยนแค่หลังตัวเดียวนะนี่ ติดเครื่องครั้งแรก บอกเลยฮะจี๊ดกว่าเดิมเยอะ โคตรแรง นะ
ตกใจคันเร่งเลย โอ้สั่นทั้งคันอะ
โอ้ <laughs> รถโชว์จริงๆเอาไว้โชว์ก็พอ โอเค ออกงานได้ สั่นทั้งคันชิบหาย